Hi lady and gentlemen こんにちはこんにちはมาพบกับ PPAG OFFICIAL เปิดกันเลยครับ ไปกันครับ ตัวอะไรครับ โอ้ ตัวกลางนะครับ เอาใหม่ครับ อีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตู้ของน้องเจหยินนะครับ ก็ ไม่รู้จะเกลืออันนี้ไอดีรองนะครับไอดีที่หนึ่งนะครับ ไปกัน อย่างก่อน จึ๊กเปลี่ยนโอเคไป ครับผมเฮ้ย ไม่แตกครับถ้าแตกมันจะเป็นวงอ้อม ถ้ามีดาวหาง อีกลูกหนึ่งนะครับลูกตัวเล็กๆนะครับไปหาซื้อก่อนนะครับพอไหมเนี่ยหนึ่งอัน ไม่มี เอาอีกครับ ได้แต่นี้นะครับ ก็ขอหมดนะครับก็ไป อุปกรณ์ก่อนเลยครับ ครับไปนะครับ โอ้โหเกลือครับเจ๊ ข้ามไปนะครับก็เกลือนะครับก็ไป ไอดีใหม่นะครับ ครับมาอีกไอดีนึงนะครับ เปิดนะครับปึ๊บ โอ้โหเกลือนะครับ
これはこれはごひいき様。今日は何がご入り用で？
มีทั้งหมดเท่าไหร่3 ครั้งนะได้3 ครั้งก็30 โล30 ครั้งครับไปครับปึ๊บ ไม่มี ดาวหางรอบๆนะครับ ไปครับ ที่รอบหนึ่งครั้งท้าย ของไอดีที่2นะครับอันนี้อุ้ยมา ขอไหม ขออย่าเป็นพืช อย่าสีเขียวมานะ
いつものおしゃべりタイムね。
นี่ตัวแรกนะครับหลอดไปครับ
今回の。
ตัวที่2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ยโอ้ จัดเลยนะครับ
そんなに驚かないでちょうだい。
น่ารักจึงแคปไปเลย ครับผมได้แล้วนะครับ เจหยินนะครับโอ้ได้สีดาวมาตัวหนึ่งนะครับ อุปกรณ์เปิดไม่ได้ไม่สูง ก็ ต่อไปจะเป็นไอดีหลักครับไอดีสุดท้ายนะครับก็ซื้อก่อนซื้อดีไหมไม่ซื้อดีกว่า ครับ ต่อไปครับเปลี่ยนเป็นไอดี หลักนะครับอันนี้โอ้โหอันแรกเกลือมาเลยนะครับ ต่อไปครับ ครั้งที่2ครับโอ้ โลที่20เกลือครับต่อไปครับโลที่30ขัดไปครับ ปึ๊บไม่รอช้าโอ้โหไม่ ได้นะครับ ต่อไปครับโลที่40 ปัง จงมาเกิดในดีฉันเถอะโอ้ เกลือแล้วครับ โลที่50นะครับ เกลือแล้วนะครับข้ามครับ ครับก็ไปหาเพชรต่อนะครับเพชรไม่พอนะครับก็ อีก3อันนะครับก็ ซื้อได้อันหนึ่งเหลืออีก2อันนะครับไม่2อันเหลืออันนึงนะครับ ขายเท่าไหร่เพชร ขาย40นะครับก็ไม่มีนะครับ ก็ไปหากันครับ ไปกันครับ ไม่มีนะครับก็กลับมาอีกครับ แต่กลับมาแล้วครับนี่2ก็ไม่ออกครับ ไม่ออกอีกครับ ไปหาพระเอกครับเล่นด่านของเจยินครับกลับมาครับเปิดอีกครับ โอ้นี่ครับโลสุดท้ายการันตีนะครับจะออกไหม จะออกไหมออกไหม อย่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สุดท้ายเลยครับอย่าเป็นน้องผักนะขอร้องอย่าเป็นน้องโอ้2ตัวที่2ครับ นี่ไอดีหลักนะครับ มี คอมโบคาคาโร่นะครับก็ขอจบคลิปนี้เลยลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับบ๊ายบาย